ประโยชน์สาระและความบันเทิงคุณจะเพลิดเพลินในช่องของอิมมาเล่า เย้ สร้างพลังให้กับตัวเองนะคะทุกคน เพื่อที่จะ มานำเสนอและแชร์ประสบการณ์ชีวิตดีๆ และประสบการณ์ที่ไม่ดีเอาเสียเลย แบ่งเป็น เรื่องราวต่างๆ ประโยชน์ต่างๆ สาระต่างๆ มากมายเหลือเกินที่อยากจะนำมาพูด แต่ไม่มีเวทีไหนเลยอ่ะ ที่อิมจะสามารถพูดกับใครได้ เพราะว่าเราอยู่คนเดียว เราอยู่ที่ฟาร์ม แล้วเราไม่รู้จะไปคุย และเราไม่รู้จะไปคุยกับใคร ก็เลยจะมาแชร์ตรงนี้นะคะว่า การแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ เนี่ย ในแง่คิดต่างๆ ในมุมมองต่างๆ ของอิมเนี่ย มันปรับใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับใครก็ได้ที่ผ่านมาฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรค อ่า คุณเคยมีปัญหาไหม คุณเคยมีปัญหาในชีวิตไหม แล้วคุณจัดการมันไม่ได้ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่อิมทำและมันเคยเป็นมาก่อน แต่ตอนนี้คืออะไรจะเข้ามาในชีวิต ฉันสามารถ handle มันได้หมด ฉันสามารถจัดการตัวเองมันได้หมด ซึ่งอิมก็ไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิด อิมเพิ่งมารับรู้ความจริงว่าทัศนคติ ในแง่บวกเนี่ย อิมเพิ่งสร้างมาสองปีเท่านั้นเองนะคะ เพิ่งสร้างมาเช่นเดียว อิมเพิ่งมารู้ความจริงของชีวิตเนี่ย ตรรกะของชีวิตที่คุณไม่ต้องพึ่งศาสนาใดเลยเนี่ย สองปีที่แล้วนะ ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละ ที่มีปัญหากับเจ้าของ ตัวเจ้านั่นแหละมีปัญหากับเจ้าของ เจ้าจัดการเจ้าของบ่ได้ เจ้าก็เลยมีปัญหา จัดการในที่นี้ก็คือว่าเจ้าไห้ เจ้าห้องไห้ เจ้ามีปัญหาชีวิต เจ้าด่ามา เจ้าโศกเศร้า เจ้าบ่สามารถจัดการให้มันเป็นลักษณะของความสุขของเจ้าได้ ความสุขที่แท้จริงว่าเป็นเงินทอง แต่มันไม่ใช่นะ เงินน่ะคือความสุขนะ แต่มันความสุขมันไม่สุขที่สุด แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะคะ มันคือการดีไซน์ตัวเองในรูปแบบของตัวเอง การไม่คิดลบ การไม่คิดอคติ การมีทัศนคติที่ดี คุณต้องดึงจิตวิญญาณของคุณออกมาในลักษณะแง่คิดที่ดีให้ได้ คุณต้องมองโลกในอีกแบบหนึ่ง คุณต้องแบ่งปันสิ่งดีๆให้ชาวโลกได้จดจำว่าสิ่งที่คุณพบผ่านมาในชีวิตเนี่ย คุณมีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับสังคมส่วนรวมสิ่งแวดล้อม ที่พูดอย่างนี้ก็คือเป็นยังไงคะ น่าฟังมากขึ้นไหม ติดตามกันได้ในช่องอิมมาลา วคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยเจอกันนะว่าจะมีเรื่องอะไร มันจะไม่ได้เป็นการเรียงคลิปนะคะ อยากพูดอะไรก็จะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ
Wow!
รวมถึงความบันเทิงและความติงต้องความตลกโปกฮาก็จะอยู่ตรงนี้ ประโยชน์สาระอะไรต่างๆ ที่อิมอยากจะมาเล่าก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ อยากให้ทุกคนเข้ามาฟังบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย มันอาจจะโดนหรืออาจจะไม่โดน ก็ไม่รู้นะ อิมไม่รู้นะ แต่ว่าบางทีถ้าบางครั้งมันโดนมันทำให้ชีวิตของคุณน่ะ มันเปลี่ยนแปลงไปหรือทัศนคติมองโลกในแง่บวกมากขึ้น อิมก็ถือว่ามันมีคุณค่ากับอิมแล้วนะ เพราะว่าเป็นการแชร์ไง แชร์มันจะถูกไม่ถูก มันจะใช่ไม่ใช่ นั่นก็เป็นสิ่งที่เราอยากแชร์ให้สังคมได้รับรู้นะคะ เพราะแฟนเพจก็คือไม่สามารถที่จะพูดได้เฉพาะคนคนเดียวหรือกับเพื่อน ห้าพัน คนในเฟซส่วนตัว เป็นเฟซสาธารณะ แล้วก็จะมีช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็มี TikTok เล็กๆ น้อยๆ ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะ คลิปนี้คลิปแรกเป็นการฝึกพูดที่ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กับกล้องนะคะ คลิปแรกคุยไม่ค่อยเก่งเลยอะแต่คลิปต่อๆไปอีก สิบ คลิป สิบห้า คลิป ยี่สิบ คลิป อิมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าฟังมากขึ้นนะคะ